สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับรตีฟรีสไตล์มื้อนี้เมนูอะไรหรือ วันนี้คือเมนูขนมหวานเอาใจคนชอบของหวานก็คือ บวชมันฝรั่ง บวชมันฝรั่ง นี่ก็ขั้นตอนในการทำง่ายๆเด้อพี่น้องจ๋าง่ายๆมากก็คือเอาตั้งไฟอ่อนๆตั้งไฟอ่อนๆแล้วก็ เคี่ยวกะทิให้มีความหอม มีความมันให้ความมันแตกตัวเนาะเฮาก็ คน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 อะไรประมาณนี้ คน เพื่อให้ กลิ่นหอมของกะทิแตกตัวแล้วเราใส่เกลือ มีใส่เกลือใส่เกลือคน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 ใส่เกลือเล็กน้อย พอให้ เค็มเค็มมันมันปะแล่มปะแล่มปานนั้นแค่นั้นนะพี่น้องจ๋าแล้วก็ชิมเบิงชิมเบิง ชิมดูซิว่ารสชาติถูกใจเราหรือไม่นี่เนาะเราก็ชิมเบิ่งก่อนชิมเบิ่งก่อนบัดนี้ชิมได้ถูกใจแล้วใส่น้ำตาลลงไป ชอบหวานก็ใส่หวาน ชอบหวานน้อยๆก็ใส่เอาตามที่เราชอบกิน เอาทำให้ถูกปากเราเนาะเพราะว่าการทำขนมหวานจะต้องเอาถูกปากเรา ถึงจะเป็นขนมหวานแต่ก็เอาหวานพอดีเนาะบ่ต้องไม่หวานเกินไปไม่ หวานน้อยเกินไปก็บ่แซ่บเด้พี่น้องเอาหวานกลางๆคนคนคนสีอุ้ยสีดูสีได้ที่แล้วนี่ สีได้ที่แล้วอ้าวใส่ใบเตยแห้งอันนี้ไม่มีใบเตยสดเด้อพี่น้องจ๋าหนูก็จะใส่ใบเตยแห้งอ้าวอันนี้มันฝรั่งที่หนูต้มสุกแล้วก็น็อกน้ำเย็นไว้เรียบร้อยพอกรุบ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 เทลงเทลงเทลงอืม เทลงแล้วบัดทีนี้ก็โคเรโคเรจักหน่อยพี่น้องจ๋าแล้วก็รอให้เขาเดือดสุกแล้ว สีสันน่ารับประทานขอบคุณที่รับชม